ก็จะพูดถึงเรื่อง
ยายขึ้นมา
มารดากับ
ภูเขาทองตอนนี้กำลังสิลงเนาะค่ะเนาะ
บุตร คือพระองคุลิมาลนั้นได้ออกจากบ้านไปไปอยู่ในสำนักอาจารย์เป็นเวลานาน
ถามว่าเหนื่อยไหม ที่สุดค่ะ
แล้วก็ทางบ้านก็ไม่ทราบข่าวว่า
จ้ะ เก็บวิว
ได้ไปทางไหนทางไหน
กรุงเทพมหานครมาให้ชมนำเนาะค่ะเนาะ
ไม่ทราบว่าไปตายเป็นตายได้ดีอย่างไร
ไปค่ะกำลังสิลงแล้วจ้ะ
แต่พระองคุลิมาลนั้นไปอยู่ในสำนักสำนักหนึ่ง
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย ตอนปีนนั่นอยากขึ้นเนาะค่ะตอนลงก็อยาก
อาจารย์ ไม่ประชาดี
ขาลากเลยค่ะ นี่จ้ะ
ให้มานั้นไปฆ่าคนอาจารย์ฟังหมด
นี่จ้ะสวยงามอยู่ค่ะนี่
แล้วก็จะได้ความรู้พิเศษขึ้นไป
ถ่ายมุมบนเนาะค่ะเนาะ
จนกระทั่งคนกลัวกันไปทั่ว
วัดสระเกศภูเขาทองยายลีก็
บ้านเมืองก็ระส่ำระสายว่ามีโจรร้ายคนหนึ่ง
หอบสังขารขึ้นมาจนสุดพุ่นละจ้ะ
โหดร้ายทารุณเหลือเกินฆ่าคนเสร็จแล้วก็จับมือเอามือตัดเอาแต่นิ้วมือมาร้อยเป็นพวง
ตอนนี้ก็กำลังสิลงไปละจ้ะ เก็บมุมสูงมาฝากอีกรอบเนาะค่ะ โอ
คล้องค้อเดินไปไหนไปไหนใครเห็นก็กลัว
ย ผู้เฒ่า คลานขึ้นคลานลงเนาะค่ะ
สะเทือน ไปหมด แล้วก็ไม่มีใครสามารถที่จะต่อสู้
เนี่ยจ้ะ มุมสูงของกรุงเทพมหานคร
เอาชนะได้ จนกระทั่งบ้านเมืองก็เกิดความเดือดร้อน
ใหม่ก็ ลืมเอามาเนาะค่ะ
เพราะว่ามีโจรผู้ร้ายเกิดขึ้นในประเทศ
นี่ขาลงเด้อค่ะเด้ อ
บ้านเมืองต้องประกาศ
หันยายทายขาขึ้น
ทาง ราชการบ้านเมืองจึงประกาศออกไปว่า
ขาลงมาไข้แน่อยู่ดอกค่ะจ้ะ
ถ้าใคร
แต่ว่ากลับถึงบ้านนะคงจะต้องเอ้ย
สามารถที่จะ
ยกคุณหนูยกเท้าขึ้นมาทำไมคะ
จับ พระองคุลิมานได้ ได้
ข้าวแล้วแบบเอ็น
ที่ดี
เอา
ขอให้จับพระองค์พระองคุลิมานซึ่งเป็นโจรร้ายนี้ให้ได้
ย่างขึ้นย่างลงเพิ่นว่าเอ็ดพริก
เมื่อข่าวนี้ประกาศแพร่หลายออกไป
ย่างขึ้นบัดปีนไหว แต่ว่านี่ล่ะค่ะ ทางขึ้นเพิ่นก็เฮ็ดดีกว่าเก่าล่ะ
ก็เป็นเหตุให้มารดาของพระองคุลิมานได้ทราบ
ไผสิมา
มารดาของพระองคุลิมาน
กราบมาไหว้
ทราบแล้วก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ใครอื่น
ผู้องค์ภูเขาทองก็มาเด้อค่ะเด้อ
แท้ที่จริงพระองคุลิมานก็เป็นลูกของนางเอง
อันเพิ่นอัน เปิดตั้งแต่เก้าโมงเนาะค่ะเนาะ
จึงคิดว่า
ถึงทุ่มหนึ่งค่ะ
ขออย่าให้
ยายก็สิกลับล่ะค่ะ
ลูกนั้นต้องตายไปเลย
นึงหันนึกว่าฝนสิตก
จะต้องหาวิธี
ก็บ่ตกดอกค่ะ
ที่จะไปบอกลูกให้ได้
ลมแรงจนมือถือสิปลิว
เมื่อคิดอย่างนั้นแล้ว ก็ได้ออกจากบ้านเพื่อเดินไปตามแนวป่าเพื่อต้องการที่จะพบกับพระองคุลิมาน
ได้เวลากลับแล้ว กลับไปก็คือสินอน
อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านทรงทราบแล้วว่า
พลิกคิงบ่ได้ดอกค่ะ
ถ้าพระองคุลิมานพบมารดาของ
เพราะว่าก็สูงเติบอยู่ค่ะ
ท่านซะก่อนก็อาจจะทำอันตรายแก่ดา
ถึงทางเพิ่นสิสะดวกสบายเนาะผู้เฒ่าเนาะค่ะ
ถึงจะปันเป็นมาตุฆาตคือฆ่ามารดา
น้ำหนักก็หลาย
แล้วก็จะไม่ได้เป็นพระอรหันต์
ก็เลยสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ
มารดาก็ไม่ได้นึก้ว่าลูกชายคือพระองคุลิมานนั้นจะมีจิตโหดร้ายสักแค่ไหนเพียงไร
โอ ย เนี่ยค่ะระฆังเพิ่นก็ลั่นกันเนาะ ตอนขึ้น ยายก็ขอลั่นอีกจัก
คิดอย่างเดียวว่าขอให้จากการ
ค่ะจ้ะ
ที่ทางบ้านเมืองเขาต้องการที่จะจับตัวเอาตัวเอาชีวิต
ก็ดีกว่าเก่าอยู่ค่ะ ทางลงนมัสการหลวงพ่อโตเพิ่นว่า
ก็ได้เดินทางออกไปเพื่อต้องการที่จะให้พบกับลูกและจะได้บอกให้ทราบ
โอ้ยลูกก็ ขาลากแล้วเนาะค่ะเนาะขอ
ผลที่สุดก็ยังไม่ทันได้ไปถึง
เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นเนาะค่ะ
พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปพบพระองคุลิมานซะก่อน
นะคะเพิ่นก็ บอก
กินเสร็จ
หลว
พระองคุลิมาน
แล้วมาไม่ได้เหรอ
หลวงพ่อดำหลวงพ่อดวงดีหลวงพ่อ
ได้พบพระพุทธเจ้าจึงเป็นเหตุให้พระองคุลิมานได้
ฮะ
โชคดีหลวงพ่อโชคลาภเนาะค่ะเนาะเพิ่น
ฟังเทศของพระพุทธเจ้า
นั่นแหละ
ที่
สิ
กินแล้วก็ผ่านมา
เอาเรื่องนี้เข้ามาพูดในช่วงนี้ตอนนี้
สิมีเป็นจุดจุด บอกสถานที่ไปทำบุญเนาะค่ะ
ก็เพื่อต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่า
นี่จ้ะ
ฮะ
ความเกี่ยวพันระหว่างมารดาบิดากับบุตรธิดานั้นเป็นอย่างไร
พนักงานเพิ่นก็สิ ทำความสะอาด
มารดานั้นมีความเกี่ยวพันกับบุตรธิดา
ใบไม้ เก็บใบไม้เนาะค่ะเนาะ
กับบุตรธิดามาก เพราะฉะนั้น
ค่ะสะอาดสะอาดเนาะค่ะ
ไม่ได้คิดแล้วว่าจะตายหรือจะเป็นอย่างไร
ชักชวนพี่ๆมาเที่ยว
ขออย่างเดียวขอให้ลูกปลอดภัย
ทำบุญเด้อค่ะเด้อวัดสระเกศ
ไม่ได้คิดแต่ว่าถ้าลูกเจอเข้า
ภูเขาทองนี่แหละจ้า
ลูกจะทำอันตรายแก่ชีวิต
นี่ค่ะ
มารดาของพระองคุมารก็คิดอย่างนั้นมารดาทั่วๆไปก็เหมือนกันอย่างนี้แหละ
ยายก็มา ประมาณสองชั่วโมงแล้วจ้ะขึ้นลง ขึ้นกับลงเนี่ยค่ะบัดนี้ยายก็
ขอให้ผู้ที่อยู่ในฐานะเป็น
สิกลับแล้ว
บุตรเป็นธิดาเป็นลูก ได้เข้าใจถึงจิตใจของมารดาบิดา
นี่จ้ะ
ว่ามารดาบิดานั้นมีจิตใจสูงแค่ไหน
นักท่องเที่ยวก็มาหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ
มารดาบิดานั้นมีความสำคัญอย่างที่เรารู้กัน
มันก็มีเจ้าหน้าที่เนาะค่ะเนาะ คอยกวาดคอยเก็บ
คือมีเมตตามีกรุณา
ดอกไม้เพิ่นก็ปลูก
มีมุทิตามีอุเบกขา
ตามทางขึ้นก็สวยงามเนาะค่ะ
แต่ว่าผู้ชายรู้ถึงลงไปว่ามารดานั้น
นี่ค่ะ มีน้ำตก
มีจิตใจต่อลูกอย่างไรนั่นก็ยาก
จำลองให้ชมตลอดทางเลยจ้ะ
แต่จะรู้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 นั้นแม้จะรู้สำคัญอย่างไรก็ตามเถอะ
จ้ะหงส์
ถ้าจะไม่ถึงกับที่มารดาบิดา
ยายก็ขอจบคลิปตรง
มีอยู่
หงส์นี่เนาะค่ะเนาะขอโทษเด้อค่ะ
ถ้าจะรู้ไม่คงก็จะถึง
มื้อยายลี ยายลีบ่ได้เอาขากล้องมาจ้ะลืมค่ะ
รู้ รู้รู้ไม่สูงเท่า กับที่มารดาบิดามีความรู้สึก
สวัสดีค่ะ